เสื้อ
ใส่เสื้อให้แมว
ป้าย
ไปใส่เสื้อแล้วก็ไปเล่น โอ้โห เนสเซอรี่แมวหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยมีชุดด้วยนะครับวันนี้ ลงได้ไหมไอ้ลงได้นะครับ อ่าแมวตัวโตมาแล้วเอ้ย เอ้ย อ้าวโดดโดดโดดไปหากันได้ด้วย เอ๊ะ <laughs> ดิ้งไปแล้ว เอ้า ทำไมมาแค่ตัวเดียวเนี่ยฮะบุญหลาย ทำไมมาแค่บุญหลายตัวอื่นไปไหนเนี่ยฮะ อืม วิ่งไปละ <laughs> บุญหลายไล่ตบแล้ว ไปไปสวนผักอะ
ตัวเดียวก็พอ
อืม อืม ผมขูดเล็บครับจันเจ้าขูดเล็บครับ
ลิงปีนต้นไม้ครับท่าน <laughs> ลิงไหนเนี่ยฮะ จันเจ้าเหรอคะ เฮ้ย ลิงน้อยนะคะ จันเจ้า
นะไปมุดป่าที่ไหนมา
ขวานฟ้าเร็วๆมีฮารุกับขวานฟ้า
เอา จับมาทั้งสองเลยเดี๋ยวเพื่อนจะไปตาม
นู่นยิ่งขึ้นสูงกว่าเดิม ว้าย ขวานฟ้า ไม่ต้องไอ้นี่หรอกไม่แม่ไม่กินแกงขี้เหล็กวันนี้ไม่ต้องมาเก็บให้อะ อะไม่ต้องมาแว่แว่แว่อะไรแล้วล่ะ
เออ จับ จับน้องมาบุญหลายไป
เหมือน
เออ
ยังกระจับปูใส่กระด้ง
ขาดอีกตัวหนึ่ง วิ่งไปแล้วก็วิ่งมา แต่ละตัวโอ้ยพี่สามตัวเลยนี่ไอ้ มีแต่ตัวสนๆดุมดุมดุม
มาเลย
โอ้โห ไปไปสวนผักอีกรอบแล้ว เยอะแยะไปสวนผักเลย
มันเป็นหน้าสีกัน
มาแล้ว อืม พักก่อนไหม พักเหนื่อยไหม เอา ขโมยกระดูกไปไหนแล้วนะฮะ ใครขโมยกระดูกไปไหน <laughs> ฮะ จัน จันเจ้าขโมยกระดูกไปแล้ว เอาไปนอนด้วยนะ
เล่นจนเน่าแล้ว
เล่นจนเน่าแล้ว ตุ๊กตาเน่าแล้ว
อะไร
ฮะ จะเอาไปไหนเขา
จะไปซ่อนเอ้ยไม่
ฮะ จะ
ถ้าไปซ่อนในป่าแม่ไม่ไปตามหาให้นะ
จะไปแอบไหนเขา
ฮะ ถ้าไปซ่อนในป่าแม่ไม่ไปตามหาให้นะ ฮะ จะไปแอบใครใครจะแย่ง
โอ้
ก็มีคนมาแย่งแล้วเร็วๆเข้า
หืม หืม
ยังไง
ออกไป จะข้าบไปเอาไว้ที่ไหนฮะ ฮะสมหวัง มีโชคก็อยู่เนี่ย เขาอยู่กันครบทุกตัวเลยสมหวัง เฮ้ยอีกตัวว่าเล่นอะไรกัน ฮะ เขาแย่งแย่งกระดูกกัน สมหวังมาแย่งกับเขาไหมเนี่ย
สมหวังเดินแบบย่อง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 
เอ้ ยมีความสนุกก็ไม่บอกสมหวังเลย หืม สมหวังแย่งของน้องไหมเนี่ย อ่ากินนมทันทีเลย เจอหน้าสมหวังจะดูดนมอย่างเดียวเลย <laughs> เจอหน้าสมหวังจะดูดนมอย่างเดียวเลย หืม จันเจ้าว่าห้ามแย่งนะ ฮะสมหวังจะไปไหนสมหวัง ฮะ พี่สมจะไปไหนนะน้องจะดูดนมนะ <laughs> อันนี้ก็ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูดนมก่อน <laughs> เออเล่นสนุกเลย เอาไป นั่งยิมนาสติกเลยนะเอาไป หืม อึบเอ้ยมันไม่รกมันรกเกิน มาสมหวังพาน้องมานี่ อ่ะ เอ้ยหาโล
เดี๋ยวไม่ให้ไปเล่นเลย
ไม่ให้ไปแล้วอยู่ตรงนี้ละ
ไม่ให้ไปเล่นเลยจะโดนกักบริเวณแล้วฮะ
ดูหน้าตา โอ้ยไปไม่รู้เปื้อนอะไรมา
อืม
ฮาโล
ดู ต้องต้องอืมอืม
เขาไม่ให้ไปไหนละฮาโล
ดูถีบดูถีบดูถีบดูดูขาดูขา เอ้ย
เอ้าโอ้ อันนี้มาจากไหนสามตัวเลยเนี่ย จับมาทั้งสามเลยเนี่ย เล่นจน เล่นจนเสื้อหาย ตัวหนึ่งโอ้ยสมหวังก็ไม่ดูน้องเลย เดี๋ยวจับเข้ากรงก่อนตัวแรก อืมตัวแรกได้แล้ว ตัวที่สองกินนมแล้วจะไปหาเสื้อยังไงเจอครับนี่ อ่ะตัวนั้นแหละทำเสื้อหายนะ แก๊งโตนะครับ แก๊งโตก็เล่นกัน เหมือนกัน ทั้งแก๊งโตแก๊งเด็ก แล้วค่อยค่อยกลับมาหา เออ หาเสื้อเจอเรียบร้อย ปะสมหวัง <laughs> สมหวังน่าจะเล่นอยู่ปะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับ